สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์นะครับตัวของ KT-WTAI-A นะครับกองทุนสำหรับผู้ที่สนใจในการลงทุนธีม AI สำหรับกองทุน KT-WTAI-A นะครับมีชื่อย่อมาจากคำว่ากองทุนเปิด KTAM World Technology Artificial Intelligence Equity Fund ชนิดสะสมมูลค่า แล้วก็แน่นอนนะครับในปัจจุบันนี้เทรนด์การลงทุนใน AI เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมมากๆเลย สิ่งหนึ่งซึ่งยืนยันได้ดีเลยนะครับก็คืองานวิจัยนะครับของตัว Morgan Stanley ซึ่งเป็นบริษัทการเงินระดับโลกนะครับเขาได้ตีพิมพ์งานวิจัยในวันที่ 8 พฤศจิกายน ปี 2566 ในชื่อว่า How Generative AI Could Reshape Work ซึ่งใครอยากรู้นะครับว่า Generative AI เนี่ยมีความหมายว่าอะไรเนี่ยสามารถไปดูในคลิปนะครับซึ่งผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้ว โดยนะครับในงานวิจัยฉบับนี้นักวิจัยด้านเศรษฐศาสตร์นะครับเขาได้สรุปถึงผลกระทบในระยะสั้นนะจากตัวของเทคโนโลยีเนี่ยจากเทคโนโลยี Generative AI เนี่ยในอีก 3 ปี เขาบอกว่าในอีก 3 ปีนะครับ 40% ของอาชีพทั้งหมดที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะถูกแทนที่ด้วย Generative AI ซึ่งแน่นอนนะครับการเข้ามาแทนที่แบบนั้นเนี่ยมันจะสร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจมหาศาลนะครับแล้วก็สร้างทั้งโอกาสให้กับคนนะครับแล้วก็สร้างทั้งปัญหาให้กับคนที่จะต้องมีการเรียนรู้เพื่อปรับตัวเองให้เข้าสู่งานใหม่ๆ และแน่นอนนะครับว่าโอกาสขนาดนี้เนี่ยก็ไม่สามารถหลุดพ้นไปจากกองทุนกองทุนหนึ่งของประเทศไทยได้นั่นคือบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับก็เลยเกิดกองทุนกองทุนหนึ่งนะซึ่งลงทุนในบริษัทที่ทำด้าน AI ทั่วโลกเลยก็คือกองทุน KT-WTAI-A ที่เรากล่าวไปแล้วข้างต้นนะต่อมาเราลองมาดูกันนะว่าตัวของกองทุน KT-WTAI-A เนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรและก็ลงทุนอะไรบ้างนะครับ KT-WTAI-A เนี่ยก็ย่อมาจากกองทุนเปิด KTAM World Technology Artificial Intelligence Equity Fund ชนิดสะสมมูลค่า ซึ่งถูกจัดการโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน โดยมีนโยบายการลงทุนนะครับเพื่อการเติบโตของเงินทุนระยะยาว โดยลงทุนอย่างน้อยนะ 70% ในบริษัทที่ทำธุรกิจนะครับโดยมี AI เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งลงทุนทั่วโลกเลยนะครับแล้วอีก 30% เนี่ยก็จะเป็นการลงทุนในธุรกิจอื่นๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ AI เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในกองทุน ซึ่งประเภทกองทุนรวมนะครับสำหรับกองทุนนี้ก็จะมีหลายอย่างด้วยกันนะครับอย่างเช่นกองทุนรวมตราสารทุน กองทุนรวม feeder กองทุนรวมที่เน้นแบบมีความเสี่ยง การลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี Equity ของต่างประเทศแล้วก็ในประเทศ ซึ่งเราสงสัยกันไหมครับว่า แล้วบริษัทที่เขาไปลงทุนเนี่ยเขาลงทุนบริษัทอะไรบ้าง ผมได้ยกตัวอย่างครับ 5 บริษัทที่ลงทุนเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ทำธุรกิจยังไง บริษัทแรกได้แก่บริษัท Amazon.com Amazon.com ก็เป็นบริษัทชื่อดังที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักนะครับเขามีจุดหนึ่งที่เกี่ยวกับ AI ก็คือเรื่องของ Amazon Web Service ซึ่งเป็นระบบคลาวด์นะที่มีบริการมากมาย ปัจจุบันนี้เขาประมาณกันก็ประมาณ 200 solution นะครับ ซึ่งหนึ่งใน solution นั้นนะก็มีเรื่องของการทำ AI ด้วย โดยเมื่อไตรมาสที่ 4 ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ก็ยังพบว่ามียอดขายรวมนะเพิ่มขึ้นจากไตรมาสเดียวกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเกือบ 4%แสดงว่าธุรกิจของ Amazon Cloud เนี่ยก็ยังเติบโตอยู่เรื่อยๆ ต่อมาบริษัทต่อไป On Semiconductor ชื่อบริษัทก็บอกเลยนะครับว่าทำเกี่ยวกับการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งจริงๆแล้วนอกจากซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ก็มีความสำคัญ บริษัทนี้นะผลิตชิปนะที่ใช้ในยานยนต์ไฟฟ้า AI 5G ต่างๆ ตั้งแต่ที่เทรนด์เนี่ยของ Generative AI เนี่ยเข้ามาเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2564 นะครับณถึงปัจจุบันนี้นะก็ปรากฏว่ามูลค่าหุ้นนะเพิ่มไปกว่า 100%ต่อมาบริษัทที่ 3 บริษัท Adobe บริษัทนี้แน่นอนนะคนไทยต้องรู้จักแน่นอน เพราะเขามีซอฟต์แวร์หลายตัว ซึ่งเป็นชื่อดังในประเทศไทยอย่าง Adobe Photoshop ซึ่งใช้ในการแก้ไขภาพ Adobe Lightroom เนาะเกี่ยวกับการแต่งภาพต่างๆ หรือ Premiere Pro ที่เกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอ ซึ่งปัจจุบันเขาเริ่มมาทำในด้าน AI มากขึ้น ที่เด่นๆเลยก็คือตัวของ Adobe Express นะครับ ซึ่งผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วลองไปเล่นกันดูได้ จะเป็นลักษณะของการสร้าง ตัวละครนะครับแอนิเมชันให้เคลื่อนไหวเนี่ยตามคำพูดของเรา อย่างที่ 4 ครับ Elevance Health ตัวนี้นะครับก็จะมีการนำ AI มาใช้ โดยเขามีโครงการชื่อว่า Human Centric Digital First AI First Experience โดยผู้ป่วยนะจะได้รับคำปรึกษาที่เร็วขึ้น เนื่องจากมีการทำงานระหว่างคุณหมอนะกับ AI ตัวหนึ่งของ IBM ที่ชื่อว่าวัตสันทำให้บางเคสเนี่ยที่คุณหมออาจจะไม่จำเป็นต้องลงไปดูเองเนี่ยให้ AI ช่วยประมวลผลแล้วอาจจะส่งต่อให้คุณหมอทำให้การรักษาเร็วขึ้น ต่อมาเป็นบริษัทเนาะที่ติดใน5อันดับสุดท้ายก็คือ Tesla Tesla นี่แน่นอนนะชื่อเสียงของเขาเนี่ยจะโด่งดังในเรื่องการทำรถไฟฟ้า แต่นอกจากการทำรถไฟฟ้านะเขาก็ยังสนใจในเรื่องซอฟต์แวร์ อย่างเช่น Autopilot แล้วที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับ AI เลยคือเรื่องของ Tesla Bot ซึ่ง Tesla Bot เขาบอกว่าเป็นการต่อยอดเนาะนำระบบ Autopilot ในรถยนต์เนี่ยมาใช้กับหุ่นยนต์ที่มีลักษณะคล้ายคน จุดประสงค์ก็คือต้องการทำงานที่น่าเบื่อและซ้ำซากแทนมนุษย์ พอฟังอย่างนี้แล้วผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงรู้สึกอยากที่จะลงทุนเนาะในกองทุนนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าวิธีการลงทุนเนี่ยจะไปลงทุนได้ที่ไหนแล้วลงทุนอย่างไรครับ เราสามารถลงทุนผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Dime ได้เลย เดี๋ยวมาดูวิธีการทำไปพร้อมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะให้เราไปทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับสำหรับใครที่ใช้ App Store เนี่ยลิงก์จะอยู่ด้านล่าง ใครที่ใช้ Play Store นะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นกันนะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วแล้วก็เปิดแอปนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันพิมพ์รหัสชวนเพื่อนนะครับ ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับ ให้เราผลิตผลงานดีๆต่อไปนะครับ ต่อมาเมื่อเปิดแอปมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดเปิดเลยเพื่อเริ่มเปิดบัญชี หลังจากนั้นนะครับ กดปุ่มเปิดบัญชีเลย หลังจากเปิดบัญชีแล้วนะครับ ให้เราไปทำการยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะครับ ตามขั้นตอนต่างๆ ทั้งตัวของบัตรประชาชน และข้อมูลอื่นๆ หลังจากนั้น ก็อ่านข้อยินยอมข้อกำหนดนะครับ ถ้าครบถ้วนแล้วก็กดยอมรับ แล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับ ด้วยแอปธนาคารให้เรียบร้อยนะ เลือกธนาคารที่เรามีทำการอ่านข้อคำถามต่างๆนะครับ แบบประเมินความเสี่ยงโดยละเอียด แล้วก็กดถัดไป หลังจากที่ประเมินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดยืนยันข้อมูลและกดถัดไปจนครบ ท้ายสุดก็จะให้เรามีการกรอกเบอร์โทรศัพท์รอรับ OTP แล้วก็ยืนยัน แล้วก็กำหนดรหัส PIN เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แค่นี้เราก็สามารถลงทุนในกองทุนเนาะที่ลงทุนในธุรกิจที่มี AI นะครับเป็นองค์ประกอบได้สำหรับใครนะครับที่อยากอ่าน fact sheet เพิ่มเติมในการลงทุนเนี่ยเราได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมมากครับ ขอบคุณครับ